เสื้อนะครับของ HELIKON TEX นะ นี่มีทั้งเสื้อยืดและเสื้อโปโลนะครับพอดีคุยกับที่โรงงานแล้วเขาบอกว่าอ่ะครูแว่น จัดไปเต็มที่เลยนะครับ ก็มีเอ่อเสื้อคอกลมอ่ะผมให้ดูก่อน HELIKON TEX เป็นอย่างนี้นะ สินค้าแบรนด์มาจากประเทศโปแลนด์ คือบริษัทของเพื่อนผมก็นำเข้ามานะครับ แล้วก็มาช่วยกันจำหน่ายนะครับ ก็ขายราคาเดียวกัน เสื้อคอกลมมีตั้งแต่ไซส์ S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล ราคาเดียว เจ็ดร้อย บาทนะ นี่ ยี่ห้อ HELIKON TEX แบรนด์มาจากโปแลนด์นะครับ นี่ แต่ก็ Made in China แต่เฮ้ย คุณไม่ต้องห่วงแล้ว Made in China ขอเป็นของแท้ สินค้าคุณภาพแบรนด์เนมเลยนะฮะ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ คืองี้ไซส์ไซส์ไซส์มันจะมีอย่างนี้ ไซส์บนโลกมนุษย์มันจะมีไซส์ที่เป็นยุโรป สอง เอ็กซ์ แอล ไอไซส์เนี้ยทางฝั่ง ยู เอส เขาเรียกไซส์ เอ็กซ์ แอล นึกภาพออกไหม <laughs> ก็ผมดูทางยุโรปเป็นหลักแล้วกันนะครับ เนี่ย สอง เอ็กซ์ แอล ผมใส่แล้วก็น่าจะหลวมหน่อยๆนะฮะ ราคาตัวละ เจ็ดร้อย นะครับสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้ใส่เสื้อดำช่วงนี้ นะครับ ก็อยากได้สินค้าแบรนด์ดีหน่อยก็มีของ Helikon ผมให้ดูนะ มันไม่ได้มีสีดำสีเดียวนะ มันมีสีโทนขรึมๆด้วย เป็นโทนแบบ tactical อ่ะ สีเขียว สีทราย สี coyote brown สีกากีอะไรพวกเนี้ย เนี่ยยี่ห้อนี้เขาทำ นะครับ นี่เป็นแบรนด์นอกเรามีจำหน่ายนะฮะ แต่ถ้าสีดำจำนวนเยอะมีนะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งมาในแบรนด์ HELIKON TEX เหมือนกัน เป็นเสื้อยืดคุณภาพสูงสุดของที่ร้าน เอ่อ เสื้อโปโลตัวละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ อ่ะ เอาให้ดู นี่ก็เป็นคอโปโลนะครับ ก็มีไซส์ตั้งแต่ S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล ประมาณนั้น คุณใส่เสื้อยืดไซส์อะไร สั่ง HELIKON TEX ไซส์นั้นนะครับ เช่น ผมใส่เสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ L ผมก็ใส่ได้ ผมใส่เสื้อผ้าได้แทบจะสามไซส์เลย ผมผมไม่ซีเรียส คือถ้าถึงจังหวะต้องซื้อต้องใช้ ไซส์ไหนใส่ได้ผมเอาหมดเลย